ตอนนี้โสธรกรมตำรวจทองคำ องค์ที่บางทีไม่สวยหรือว่ามีลงมีรอยสามารถเอากลับมา
มาแพนด้า
Pranda มาบิ้วให้ใหม่
คำว่าบิวไม่ใช่หล่อใหม่เพราะคุณจะหล่อได้ไม่ได้ถ้ามันมีผิดเพราะฉะนั้นมันเป็นช่างซ่อมของเราแก
คือเราเอากลับมาซ่อมได้
แต่ไม่ใช่ว่าซ่อมแล้วไปนั่นนะเขาซ่อมได้ในสภาพของมัน
คือ Pranda รับกลับมาทำให้
มาซ่อมให้หนึ่งต้องมีบัตรคู่จมูกบี้เนี่ยเราที่นี่มีเลเซอร์แล้วก็ยิงเสริมขึ้นมา
ทั้งตัว แล้ว ยิงขึ้นไป
อ่ะ
ในวงการเนี่ยพอพระมันมีราคา
อ่าฮะ
ทุกคนก็จะไปลือกันบอกเฮ้ยอันนี้มันเอาไปบิ้วมาของ Pranda บิ้วมา
เออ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 
ราคาไม่ได้อย่างเงี้ยเราต้องยอมรับว่าเรารับเข้ามาทำให้แต่พระกับบัตรต้องตรงกัน
เออ ตรงกันสมมติว่าเสียงพระเกศมันหลุดพระเกศมันเบี้ยวคุณก็ซ่อมเราก็ยิงเลเซอร์เสริมแล้วก็แกะมันขึ้นมาใหม่
เกตบิด แต่ไม่มีการตอกตัวเลขใหม่อะไรทั้งนั้นไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้อย่างนี้ดีกว่าบางทีก็ไปลองไปเลี่ยมเนี่ยไปกดพิมพ์เบี้ยวคอเอียงคอเอียงทองคำนะทองคำ
เฉพาะทองคำ เงินไม่ทำ
ไม่ทำเงินไม่ทำ
แต่ก่อนนะมันมีเงินมา
ครับ
เออ
แต่ทีเนี้ยมันจะมีรู้ว่ามีของปลอม
เริ่ม
เรา
อ๋อ
มีปลอมอ๋อใช่ถ้ามีปลอมแต่ดูปลอมมันก็รู้แล้ว
เลยสั่งว่า ไม่รับ
คือหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจเนี่ยมันมีพิเศษตรง
เออ เออ
เวลามันมีเส้นคอ
อ่า
นึกภาพไหม
สามเส้น
ราคามันก็จะอัพกว่าเราไม่ได้มีแบบกรีดเส้นคอเพิ่มให้พอกให้ไม่มีนะโอ้นี่เคลียร์เลยประเด็นนี้เคลียร์
อัพ อ่า ไม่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 มี ไม่มีไม่มี
เนี่ยจะทำให้หลวงพ่อโสธร
ไม่มี
ที่ราคาตอนนี้ค่อนข้าง
ไม่มี
drop มันก็จะเพิ่มขึ้นมา
ไม่มี
อันนี้เคลียร์นะคุณ
ไม่มี